มาแล้วครับมาแล้ว พี่หนึ่งครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
คือพี่รีบนะครับ
รีบไปไหนครับผมขอแป๊บเดียวครับผม
ผมหิวแสงครับ
หิวแสงสัมภาษณ์ตรงนี้ก็ได้ครับผมมีแสงแน่นอนครับผม
คือผมพี่ครับมันหิวแสงเห็นไหมครับเนี่ยมันขาวเงี้ยครับ
ตกลงใครหิวแสงครับ
ผมครับผมของพี่นะครับหิวแสงเห็นไหมครับมันขาวเงี้ยครับเห็นไหมครับ ผมมีตัวช่วยนี่ครับ Reflective Magic Color Hair Cream ช่วยเปลี่ยนสีผมไม่เหนอะไม่ฉุนกลิ่นหอมสดชื่นมีสารบำรุงเส้นผมด้วยนะครับติดผมยาวนานเป็นเวลา 28 วันผมหิวแสงเปลี่ยนสีผมได้โดยใช้หลักการของ Silver Oxidation ดูดซับแสง ทำให้ผมสีน้ำตาลเข้มนั้นดำตามความต้องการนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทำให้ผมหน้าเด็กด้วยนะครับเรียกพี่รับรองครับผมไม่เขินแน่นอน
Reflective Magic Color Hair Cream ของภูมิพฤกษา